แต่เราไล่เรียงกันไปดูบรรยากาศนิดเดียวก็แล้วกันค่ะในภาพรวมนะคะ
ครับ คือ ประเด็นหนึ่งที่ฝ่ายค้านตอนแรกเขาบอกไม่ติดใจ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยก่อนก่อนจะเข้าสู่ระเบียบวาระเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการ ประชุมร่วมกันตรงนี้นะครับ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีการขอให้มีการทบทวนว่าทำไมท่านประธานถึงไม่บรรจุญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยที่ให้แก้ไขมาตรา สองห้าหก และแก้ไขเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ก็คือที่จะให้มีสสรในการมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย คือวันก่อนก็เห็นว่าคุณสุทินบอกไม่ติดใจแล้ว แต่เวลาเปิดประชุมปุ๊บเนี่ยคุณชลน่านยกมือขึ้นเลยบอกติดใจท่านประธาน
ติดติดใจท่านประธานเหรอคะ
ไม่ใช่ติดใจว่าทำไมไม่ไม่บรรจุญัตตินี้เข้าไปนะครับ ซึ่งคุณชวนเนี่ยก็ได้อธิบายจริงๆอธิบายหลายครั้งแล้วนะว่าถ้าบรรจุญัตติเข้าไปเนี่ยก็จะเท่ากับว่าสภาเนี่ยไม่ทำตาม
ค่ะ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มีการทำประชามติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอำนาจของประชาชนนะคือถ้าจะเขียนใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องทำประชามติไปถามประชาชนก่อน
ค่ะ
นะครับไอการแก้มาตรานี้คือการเขียนใหม่ทั้งฉบับนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังไปฟังช่วงนี้กันละกันนะครับช่วงที่คุณนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยนะครับตั้งประเด็นถามท่านประธานแล้วก็การตอบของท่านประธานชวนครับ
ค่ะ
เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญรองรับ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่รองรับก็คือบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่จะต้องบัญญัติไว้ในปีหกสิบนี่แหละครับท่านประธานเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม เราต้องแยกช่องทางการจะไปตีความว่าการมีหมวด สิบห้าทับหนึ่งเนี่ยมันเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั่นเป็นการตีความเกินคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ และเป็นการปิดกั้น การยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของสมาชิกซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจที่กระทำได้ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ สำคัญที่สุดครับ ถ้า ท่านประธานบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระนะครับ เพื่อพิจารณาเนี่ยแน่นอนครับเป็นวาระรับหลักการ เหตุและผลของสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ที่จะอภิปรายที่จะแสดงความเห็นเนี่ย มันจะเป็นบันทึกแห่งสภาแห่งนี้นะครับ เพื่อดำเนินการต่อ ความหมายคืออะไรท่านประธานครับ เมื่อถึงวาระพิจารณามาตรารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหก เพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมมั่นใจนะครับว่ารัฐสภาแห่งนี้
หมอ หมอสรุปเลยครับเตือนครั้งที่สามครับครับ
สรุปแล้วครับท่านครับ รัฐสภาแห่งนี้จะลงมติว่า ยังไม่รับหลักการ เนื่องจากมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ว่าให้ไปทำจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับใหม่ซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ มติเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ ว่ายังไม่รับหลักการนะแต่ร่างยังไม่ตกไป เพียงแต่ว่าต้องไปทำรัฐธรรมนูญไปทำประชามติ เมื่อเราได้สารตั้งต้นอย่างนี้เนี่ย ตัวร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยครับมันจะเป็นหลักฐานหรือเหตุผลประกอบคำถามอย่างดียิ่งที่จะส่งไปให้แต่ละสภามีมติ ว่าจะส่งให้ คณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าจะทำประชามติ ในการเพิ่มเติม ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ตามที่เราทำไว้
ครับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิมต้องการปกป้องคุ้มครองไว้หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ถ้าผลออกมาเสียงประชามติเห็นชอบด้วยจึงดำเนินการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป นี่คือคำวินิจฉัยตอนหนึ่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อ ดูความเห็นต่างๆแล้วก็เห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวนี้มีผลผูกพันต่อรัฐสภาคือพวกเรา จึงมีความเห็นว่าไม่บรรจุ เพราะถ้าบรรจุก็คือการไม่ยอมรับคำวินิจฉัยเพราะเรื่องที่เสนอมาทั้งหมดนั้นก็เหมือนของเดิมที่ศาล รัฐธรรมนูญได้เคยวินิจฉัยมาแล้ว ข้อเรียนพวกเราว่าโดยส่วนตัว มีความภาคภูมิใจอันหนึ่งก็คือ สองปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครมายุ่งมาสั่งประธานว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่เคยมีบ้างก็คือขอว่าเลิกเร็วหน่อย ประชุมเลิกเร็วหน่อย ดึกมีปัญหา อย่างอื่นไม่เคยมาแตะต้องกับนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยมายุ่งอะไรเลยกับการทำหน้าที่พวกเราเพราะฉะนั้นสมาชิกมั่นใจแล้วว่าเวลาผมวินิจฉัยอะไรเนี่ย จะผิดพลาดหรือจะถูกก็ตามนะครับแต่วินิจฉัยด้วยความ สุจริตและด้วยการยึดมั่นในหลักกฎหมายของบ้านเมือง แน่นอนความเห็นเหล่านี้อาจจะแตกต่างกัน ผมรู้ครับบางครั้งการตัดสินใจ ข้อสวนทางกับความเห็นพวกเราบางฝ่าย